ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะจ๊ะกำลังจะขึ้นคอนเสิร์ตนะคะ คุณต้องบอกเลยว่า เห็นพวกเราอย่างเงี้ยปัญหาพวกเราคือเยอะมากนะกว่าจะขึ้นคอนเสิร์ตได้ ปัญหาหลักเลยคืออะไรรู้ปะหัวเราจ้ะหัวล้านจ้า ไม่ใช่ล้านคนเดียวล้านทั้งวง แต่อย่างของจ๊ะเนี่ยคือจ๊ะฉีดไปแล้วสีน้ำตาลนะคะ แต่อย่างของกุ้งกิ้งค่ะ เขายังไม่ได้ฉีดแล้วหัวเขาล้านมาก คุณซูมมาที่หัวเขา
ร้านขนาดนี้ ขนาดไหน
คุณคะแต่วันนี้เรามีตัวช่วยดีๆก็คือ Increase Magic Hair ค่ะ ตัวนี้นะคะเขาช่วยคือปิดผมขาว ปิดผมบาง แล้วก็หัวล้านอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะฉีดให้ดูนะคะ ที่สำคัญเขาเป็นออร์แกนิกค่ะ เขามีเซรั่มอยู่ในตัวด้วย เพราะว่าฉีดไปเรื่อยๆ ผมคุณจะขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวฉันจะฉีดให้คุณนะคะ กุ้งกิ้งกระดิ่งแมว ลองนะคะ แล้วคุณก็ต้องฉีดต่อนะคะ คุณต้องเอามือกันอย่างนี้นิดนึง นี่เห็นปะ เห็นปะ นี่มันจะเยิ้มๆหน่อยเพราะว่ามันเป็นออร์แกนิก
มันจะแห้งไหม
แล้วมันเป็นเซรั่ม
อุ้ย
ประมาณถ้าสมมติว่าประมาณ 5 นาทีนะคะ มันจะแห้ง หรือว่าใช้ไดร์เป่าๆแป๊บเดียวแห้งเลย นี่คุณขา
อุ้ย
ฉีดง่ายมาก อีกข้างนึงคือล้านมากนะคะ อีกข้างคือล้านมาก แต่ข้างนี้คือไม่ล้านแล้วแม่นะคะ
เออได้ได้ได
ลดมากๆ Increase Magic Hair ค่ะ
้
เอาไปเลย เนี่ยขวด 1,200